มากรีดยางเนี่ยครับ แล้วก็
ครับผม
เราจะเสร็จประมาณกี่โมงนี่ครับ
อ๋อ อันอย่างสวนนี้นี่แม่ประมาณปุ้นเนาะแม่กรีดสองคนก็ปอประมาณสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงครับ
จ้ะสองคน
ถ้าแล้วสมมติอย่างหลังเสร็จแล้วเหรอครับ
สองคน
จะไปเนี่ยอย่างนะครับ จากกรีดยางเสร็จแล้วนี่
ก็ไปเนี่ยสวนวันนี้แม่จะลงจริงๆวันนี้แม่ไม่ได้มากรีดนะเพราะนี่แม่จะต้องไปลงมันสำปะหลังไงลูก
อืม
เออ
ไปลงวันสองกัน
ตัด หมดแล้ว
แล้วแม่ก็ไปลงวันค่ำเลยครับ
<laughs> อ่าก็อยู่ที่เฮามีคนงานหนักน้อยไงลูกถ้า
อ๋อ
คนงานหนักเขาก็บ่ถึงวันน่ะ
อ๋อ
ทำไมเขาต้องติด
อันเวลาอันเวลาพักผ่อนก็น้อยเดียวอะครับ
ติดตอนเจ้าอะ
<laughs> มันมันบ่ถึงวันไงลูกเป็นบางวันนะ
มันเย็น มันเย็น มันมียุงเลย
เออบางวันเขาก็ได้พัก
ว่าน้ำยางมันไหลดีอะ
เต็มที่ไง
อันนี้สามสิบกว่าปีแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะสามสิบปีลูก
อายุของมันนี่ประมาณกี่ปีบ่ฮู้ครับเจ้ายางนี่
ว่ากับอันตีปีละละมากับกะตีเปิ้นบ้านนี่ก็ประมาณสามสิบกว่าปีไงลูก
น่าจะล่มแล้ว
เปิ้นล่มแล้วนะ
อืม
แต่ของตานี่เปิ้นบ่ล่มเตี้ย
อืม
เปิ้นว่าเปิ้นบ่ล่มเตี้ยเพราะน้ำยางมันไหลอยู่อ่ะเปิ้นก็เลยบ่ล่มเตี้ย
อืม
ได้นะครับ
แต่เสียดายมัน อืมก็เลย
เพราะว่ามันยังไหลดีอยู่เนาะครับเนาะ
เอาไปแปลงได้ไหมครับตอนนี้
ครับผม
มันยังได้เยอะอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผมมันยังได้อยู่
อืม
ถ้ามาล่มล่มแล้วปลูกข้างในกว่าจะใช้เวลา เอ่อกว่าจะได้ผลผลิตก็ประมาณหกเจ็ดปีน่ะ ก็เลยแกก็เลยว่าเอาบ่ล่มเตี้ยรอเอา เอาผลผลิตมันก่อนไง
ไหนคืออะ
อืม